ท่านสาธุชนทุกท่านครับ ก่อนฟังธรรมะ ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง แล้วทำใจให้ว่างๆครับ ความคิดของผู้มีสัมมาทิฏฐิและผู้มีมิจฉาทิฏฐิ เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่บุตรของเศรษฐี อยู่บนปราสาทของนางสิริมา นั้นเขาเปิดม่านหน้าต่างมองลงไป ได้เห็นนางอุตรา เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าวควัน ในขณะกำลังจะจัดเตรียมภัตตาหาร สามีของนางอุตรา คิดในใจว่าหญิงคนนี้โง่จังเลย ละสมบัติของตน ไปแทนที่จะอยู่สุขสบาย กลับยินดีไปทำให้เนื้อตัวเปรอะเปื้อนด้วยเขม่าวควัน วุ่นวายอยู่กับเหล่าทาสี ไม่ควรเลย สงสัยนางจะมาจากนรกแน่ๆ จึงไม่ชอบความสบาย กลับไปชอบความลำบาก ให้เนื้อตัวเปรอะเปื้อนมอมแมมอย่างนั้น ส่วนนางอุตรา ก็รู้สึกว่ามีคนมอง จึงเหลือบมองขึ้นไป เห็นสามีนางจึงส่งยิ้มให้ แต่ไม่ได้พูดอะไร คิดในใจว่าสามีเรานี้เป็นลูกเศรษฐี แต่เป็นคนเขลา คงจะคิดว่าสมบัติของตนจะอยู่อย่างถาวร ไม่มีวันหมดสลายเป็นไปแน่ ช่างไม่รู้เลยว่ากำลังใช้บุญเก่าอยู่นะ ส่วนนางสิริมาได้เห็นรอยยิ้ม ระหว่างบุตรเศรษฐีกับนางอุตรา ส่งยิ้มให้กัน เกิดอารมณ์ชั่ววูบ หึงหวง ลืมตัวไปว่าตนเองเป็นเพียงตัวแทน เป็นคนภายนอก กลับคิดว่าเรานี่แหละเป็นภรรยาของบุตรเศรษฐีจริงๆ และสำคัญตนผิดว่าตนเองเป็นเจ้าของเรือนหลังนี้ นางจึงรีบเดินลงมาจากชั้นบน แล้วเข้าไปในโรงครัว แล้วเอาทัพพีตักน้ำมันเนยใส ที่กำลังเดือดพร่าในกระทะทอดขนม ตั้งใจว่าจะราดน้ำมันที่เดือดเดือดลงบนศีรษะของนางอุตรา ดวงตาของนางสิริมาจึงจับจ้องมาที่นางอุตราแล้วเดินเข้ามาหานางอุตราในทันที นางอุตราเห็นอาการของนางสิริมา ที่ถือทัพพีตักเนยใสร้อนๆเดินเข้ามาก็รู้ทันทีว่า นางสิริมาคิดจะทำอะไร นางอุตราจึงส่งยิ้มแล้วแผ่เมตตาในใจว่าสิริมาเปรียบเสมือนสหายของเราเธอทำอุปการะแก่เรามากจักรวาลนี้ก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป ถ้าจะเทียบกับคุณของสหายของเราคนนี้ซึ่งมีมากเหลือเกินเพราะเธอให้โอกาสเราด้วยการมาดูแลปรนนิบัติสามีแทนเรา เราจึงมีโอกาสถวายทานและฟังธรรม สิริมามีบุญคุณกับเรามากจริงๆหากตอนนี้เรามีความโกรธสิริมาแม้แต่เพียงนิดเดียวก็ขอให้เนยใสร้อนๆ ที่เธอกำลังถือมาราดรถเรานั่นจงลวกเราเถิดแต่ถ้าในใจของเราไม่มีขุนเคืองเธอแม้แต่นิดเดียวก็ขอให้เนยใสๆร้อนๆนั่นได้ลวกเราเลย ส่วนนางสิริมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินหน้าบึ่งเข้าไป แล้วก็ลาดเนยใสๆที่ร้อนๆลงไปบนศีรษะของนางอุตราในทันทีแต่ปรากฏว่าเนยใสร้อนๆกลับเสมือนน้ำเย็นฉ่ำลาดลงบนศีรษะของนางอุตราทั้งนี้เพราะในใจนางอุตรานั้นมีแต่สำนึกในพระคุณของนางสิริมา ที่ให้โอกาสนางสิบห้าวันได้ไปฟังธรรมถวายภัตตาหารและรักษาอุโบสถศีลแม้จะเป็นการจ้างกันหนึ่งหมื่นห้ากหาปณะก็ตาม คนขุนมัวกลับเป็นเหล่าทาสีของนางอุตราเมื่อเห็นนางสิริมาถือทัพพีเดินมา ตักเนยใส ที่เดือดพล่านก็รู้คิดว่าจะไปทำอะไร จึงวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทุกทิศทุกทาง ตรงเข้าไป ทำร้ายร่างกายนางสิริมาจนล้มลงกับพื้น นางอุตรารีบเข้าไปห้ามเหล่าทาสีของตนเอาไว้ แล้วเดินเข้าไปถามนางสิริมาว่า สิริมา เธอเป็นอะไรหรือไม่ การที่เธอตักเนยใสร้อนๆในกระทะมาราดเรา นี่เธอต้องการอะไร แล้วให้โอวาทว่า เธอทำ เธออย่าทำอย่างนี้เลย มันเป็นบาป บาปนี้จะทำให้เธอไปมหานรก เราไม่มีความขุ่นเคืองในตัวเธอเลย แม้แต่เพียงนิดเดียว เรามีแต่ความรักและสงสารในตัวเธอ นึกถึงพระคุณของเธอที่ให้โอกาสแก่เราได้ถวายทานไปฟังธรรมรักษาศีล ไม่ได้คิดว่าเราจ้างเธอมา แต่คิดว่าเธอให้โอกาสเรา เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป เธออย่าทำอีกเลย เลิกเถอะ เราไม่โกรธหรอก จากนั้นก็ให้บริวารนำนางสิริมาไปชำระร่างกาย ให้อาบน้ำด้วยน้ำอุ่นแล้ว ให้นำน้ำมันที่หุงดีแล้ว ตักร้อยครั้งเอามาทาผิวให้นางสิริ เพื่อไม่ให้ร่างกายเกิดรอยฟกช้ำ นางสิริมาก็ได้สติขึ้นมา จริงสิ เราแค่คนภายนอกเป็นเพียงตัวแทน เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย เหตุแค่สามีชั่วคราว นางอุตราก็ไม่ได้โกรธเราเลย พูดดีกับเรา และยังห้ามปรามทาสี ไม่ให้ทำร้ายเรา กับสั่งให้คอยรับใช้ดูแลเราอย่างดี ให้อาบน้ำอุ่นและอาบน้ำมันนวด บัดนี้เราได้กรรมหนักเสียแล้ว แล้วเราควรจะทำอย่างไรดี เพื่อให้นางอุตรายกโทษให้เรา เราจะได้ไม่มีบาปมีกรรม ถ้าเราไม่ขอให้เธอยกโทษให้ ศีรษะของเราคงแตกถึงเจ็ดเสี่ยงเป็นแน่ คิดแล้วก็หมอบลงกราบแทบเท้าของนางอุตราแล้วกล่าวว่า ขอคุณแม่จงยกโทษให้ดิฉันด้วยเถิด หญิงงามเมืองเกิดความสำนึกได้เพราะความดีของนางอุตราที่ไม่ถือโทษโกรธนาง และยังให้การดูแลอย่างดี เหมือนแก่นจันหอมตอบแทนโคมขวานที่ฟันไปที่แก่นจันทร์ด้วยความหอม อานิสงส์ของการแผ่เมตตา สิบเอ็ด ประการ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย หก เทวดาย่อมรักษา เจ็ด ไฟ ยาพิษ สัตราไม่ล่วงเกิน แปด จิตได้สมาธิเร็ว เก้า สีหน้าผ่องใส สิบ ไม่หลงตาย สิบเอ็ด เมื่อยังไม่บรรลุธรรม ย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นสูง นางอุตรามีวิญญาณยอดกัลยาณมิตร ต้องการให้นางสิริมาได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อโปรดเธอให้พ้นจากฐานะของการเป็นหญิงงามเมือง ยกระดับจิตของเธอให้สูงขึ้น นี่คือความคิดของนางอุตรา พระโสดาบัน ผู้มีจิตใจที่งดงาม คิดหากุศโลบาย ที่จะทำให้นางสิริมา มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกล่าวว่าสิริมา ฉันเป็นหญิงที่มีบิดานะ ถ้าหากบิดาของฉันยกโทษให้ ฉันก็จะยกโทษให้เธอเช่นกัน สิริมากล่าวว่า คุณแม่ เรื่องนั้นไม่ลำบากหรอก ฉันจะไปกราบแทบเท้า ท่านปุณณเศรษฐี บิดาของคุณแม่ นางอุตราบอกว่า ท่านปุณณะเป็นบิดา ผู้ให้กำเนิดฉันในวัฏสงสารเท่านั้น แต่ว่ามีบิดาอีกท่านที่ทำให้ฉันเกิดใหม่แล้ว หลุดพ้นจากวัฏสงสารอีกด้วย ฉันต้องการให้บิดาท่านนี้ยกโทษให้เธอ นางสิริมา ก็ให้ท่านเป็นบิดาที่ท่านกล่าวว่า ทำให้ท่านเกิดแล้วพ้นจากวัฏสงสาร นางอุตราก็กล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไรเล่า นางสิริมาก็ตอบกลับว่า คุณแม่ฉันคุ้นเคยกับพระองค์ท่าน นางอุตรา ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอเอง พรุ่งนี้พระบรมศาสดาเสด็จมาที่นี่พร้อมภิกษุสงฆ์ เธอจงถือเครื่องสักการะตามแต่เธอจะหามาได้ แล้วก็มาที่นี่ โดยเธอต้องจัดเครื่องสักการะเอง แล้วฉันจะพาเข้าไปกราบ ขอให้พระองค์ยกโทษให้ นางสิริมารับคำว่า ได้ค่ะคุณแม่ จากนั้นก็กลับไปยังบ้านของเธอ สั่งการให้หญิงบริวารห้าร้อยของตน จัดเตรียมอาหารอย่างดี ในวันรุ่งขึ้น นางสิริมาพร้อมด้วยบริวาร ก็มาที่บ้านของนางอุตรา นางสิริมาได้แต่ยืนประคองเครื่องสักการะอันได้แก่ภัตตาหารที่ปรุงและจัดแต่งอย่างประณีตสวยงาม แต่ไม่กล้าใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข จึงยืนอยู่ห่างๆ เพราะสำนึกว่าตัวมีความผิด แล้วมีความรู้สึกลึกๆในใจว่าอาชีพที่เธอทำอยู่นี้ไม่เหมาะสมที่จะเข้าใกล้พระพุทธองค์ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของนางอุตรา เธอจึงเดินเข้าไปรับเอาเครื่องสักการะจากมือของนางสิริมา แล้วนำถวายแทนให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าและคณะสงฆ์รับภัตตาหารแล้ว ก็ลงมือขบฉันนางสิริมาเห็นว่า พระพุทธองค์เสวยภัตตาหารของตน ภิกษุสงฆ์ก็ขบฉัน จึงคิดว่าท่านเหล่านี้ไม่ได้รังเกียจเราเลย นางสิริมาพร้อมบริวารจึงค่อยๆก้าเข้ามาหมอบกราบใกล้พระบาทของพระบรมศาสดา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบรมศาสดาก็ทรงทักทายเพื่อให้เธอสบายใจ แล้วถามว่าเธอมีความผิดอะไรหรือ นางสิริมากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อวานนี้หม่อมฉันได้ทำร้ายนางอุตราผู้เป็นธิดาของพระองค์ แต่นางไม่ถือโกรธเลย กับห้ามนางสีทาที่พากันเบียดเบียนหม่อมฉัน ทั้งที่ยังได้ทำอุปการะแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันรู้สึกซาบซึ้งถึงคุณของนาง จึงขอให้นางยกโทษให้ แต่นางกล่าวว่า ถ้าหากพระองค์ยกโทษให้ จะงดโทษนั้นให้ด้วย พระบรมศาสดา อุตรา เป็นอย่างสิริมาว่าอย่างนั้นหรือ นางอุตราจึงตอบว่า อย่างนั้นเจ้าค่ะ เมื่อวานสิริมา หญิงสหายของหม่อมฉัน ได้ราดรสเนยใสที่เดือดพล่าลงบนศีรษะของหม่อมฉัน พระบรมศาสดา เมื่อเป็นอย่างนั้น เธอคิดอย่างไร นางอุตราจึงตอบว่า หม่อมฉันคิดว่า จักรวาลนี้แคบนัก พรหมโลกก็ต่ำเกินไป คุณของสิริมานั้นมากอย่างยิ่ง เพราะว่าหม่อมฉันได้อาศัยเธอให้มาปฏิบัติหน้าที่ภรรยาชั่วคราวแทน หม่อมฉันจึงมีโอกาสสั่งสมบุญถืออุโบสถศีล ได้ให้ทานและฟังธรรม ถ้าหากว่าหม่อมฉันมีความโกรธต่อนางแม้แต่นิดเดียว ก็ขอให้เนยใสที่เดือดพล่านั้นจงลวกหม่อมฉันเถิด แต่ถ้าหากความโกรธไม่มีแม้แต่นิดเดียว ขอจงอย่าลวกแล้ว หม่อมฉันก็แผ่เมตตาให้นางสิริมาเจ้าค่ะ บรมศาสดาตรัสว่า ดีแล้ว อุตรา การชนะความโกรธอย่างนี้สมควรแท้ แล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริงครับ